ตัวนู้นทำไมมันนอนอย่างนั้นนะครับ ตัวนู้น
แม่ขาดแคลเซียมค่ะ อันนี้เก็บไว้เป็นทดแทนแม่พันธุ์ค่ะ
จะจำหน่ายออก
เอ๋ มาทำอะไรตรงนี้จ๊ะ
อ๋อนี่เพิ่งหย่านมแสดงว่า3 เดือนนะฮะอันนี้เรามาดูพ่อพันธุ์นะครับเรามาดูพ่อพันธุ์ นี่ฮะโอ้โหนี่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะนี่นะที่นี่เขาจะปลูกหญ้าไว้ให้นะครับสำหรับเกษตรกร นี่คือฝูงแม่ลูกอ่อนนะครับ
ดูต่อ
ไปดูอันนู้นต่ออันนี้คลอดกี่ตัวฮะตัวนู้นทำไมมันนอนอย่างนั้นนะครับตัวนู้น
แม่ขาดแคลเซียมค่ะ มันก็เลยทำให้ขาอ่อนค่ะ
อ๋อ อ๋อ แสดงว่าตัวนี้คลอดตัวเดียวไอ้นู้นออกมาอย่างละสองอย่างละสองเนาะ
ใช่ค่ะ
ทำไมแม่โตดู
ตัวเดียวเนี่ยค่ะลูกมันก็จะใหญ่
แบบนั้น
ถ้าตัวเดียวลูกมันจะใหญ่
อ๋อถ้าตัวเดียวลูกจะโตเร็วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
คือการกินน้ำนมของมันจะถึง
ใช่ค่ะ
น้องฟาเรียพี่ฟีนมาเร็วลองเข้าไปดูข้างในก่อนเราก็มาดูข้างในก่อน โอ้โหนี่อันนี้ลูกแพะนี่กี่เดือนครับลูกแพะตรงนี้นี่ครับผม อ๋อตรงนี้6 เดือนอันนี้อย่างนี้จะขายได้หรือยังครับหรือว่าเขาต้องเก็บไว้ก่อนฮะ
อ๋ออันนี้ใช่ไหมคะอันนี้
ครับผม
ยังก่อนค่ะ อันนี้เก็บไว้เป็นทดแทนแม่พันธุ์ค่ะ
อ๋อทดแทนแม่พันธุ์
ค่ะ ส่วนนี้ที่จะส่งออกก็คือเนี่ยค่ะจำหน่ายออกก็คือแพะตัวผู้อายุ6 เดือนขึ้นไปอะค่ะ
อ๋อตัวผู้6 เดือนขึ้นไปใช่ไหมครับจะจำหน่ายออก
เอ๋ มาทำอะไรตรงนี้จ๊ะ คือจะ ว่า
อ๋อตรงนี้ก็คือ6 เดือนขึ้นไปแล้วใช่ไหมครับตรงนี้
ใช่
ก็โตอยู่นะครับ6 เดือนขึ้นไปเนาะ
จ้า
แล้วฟากนี้ล่ะครับ
อันนี้ก็เก็บเหมือนกันค่ะ
อ๋อนี่เก็บเหมือนกันนะครับผมอันนี้ตัวเมียใช่ไหมครับ
ใช่ ค่ะ ชุดนี้เพิ่งหย่านมไปอะค่ะ
อ๋อนี่เพิ่งหย่านมแสดงว่า3 เดือนนะครับ
3 เดือนถึง4 เดือนค่ะ บางตัวก็อาจจะ4 เดือนแล้วค่ะ
อ๋อแล้วอย่างชุดโน้นล่ะครับผม
ชุดนี้ก็รอทดแทนเหมือนกันค่ะ
อ๋อนี่เราต้องแทนเหมือนกัน
ใช่
อันนี้ตรงนี้นี่กี่เดือนได้ครับตรงนี้ครับ
อันนี้เป็นฝูงแม่พันธุ์ค่ะ
อ๋อฝูงแม่พันธุ์นะครับผม อันนี้ก็คือผู้คุมตัวเดียวที่เหลือก็เป็นเมียหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อย่างนี้ก็คือให้ลูกมาหมดแล้วหรือว่ายังบางตัวเป็นสาว
ยังค่ะบางตัวยังเป็นแพะสาวอยู่ค่ะขนาดไซส์มันจะไม่เท่ากันค่ะตัวนี้จะเป็นครอกที่สอง
อ๋อ อ๋อ
แต่ตัวนี้ยังเป็นแพะสาวที่เพิ่งเข้าผสมประมาณ3 เดือนค่ะ
อ๋อ
ตั้งท้องได้ประมาณ1 เดือนกว่าเองค่ะ
อ๋อเพิ่งท้องเองนะครับ
ท้องอ่อนใช่ค่ะ
แต่อย่างตัวนี้ก็คือออกไปแล้วคอก2 คอกแล้วใช่ไหมครับ
ครอกหนึ่งนี้จะเข้าสู่ครอกที่สองค่ะ
โอ้แต่มันตัวใหญ่มากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
อย่างตัวนี้ประมาณกี่กิโลได้ครับแม่ตัวนี้ครับ
40 กว่าโลเกือบ50 โลค่ะ
40 กว่าโลนะครับ อ๋อแสดงว่าในฝูง
คือฝูงนี้คือตั้งท้องเกือบหมดแล้วอะค่ะ
อ๋อก็คือใช้ตัวผู้ตัวนั้นตัวเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างฝูงนี้ล่ะครับผม
ฝูงนี้ก็เหมือนกันค่ะ
ป้าเราจะให้อา
ตอนนี้ก็ไม่ได้ให้อาหารอ๋อตอนนี้ก็มีตัวท้องอยู่ด้วยนะครับเพราะว่าดูจากท้องก็แต่งๆอยู่นะครับ
ใช่ค่ะ
ป้าเราจะ
แล้วนู่นมันคลอดลูกในนี้ด้วยครับผม
ป้าเราจะให้อาแม่
พอคลอดลูกปุ๊บเราจะไปอยู่ในคอกอนุบาลนะคะ
อ๋อ
ป้าเราจะให้อา
คอก แม่ลูกอ่อน
อ๋อ ค่ะลูก
ก็คือพอเวลากินอาหารก็คือจะแยกลูกไปกินทางนู้นนะคะลูกสามารถลอดไปมาได้ค่ะ
อัน อ๋อ อ๋อก็คือลูกรอดไปมาได้อยู่ปกติ
ใช่ค่ะ
โอเคนี่แพะที่นี่ก็เยอะมากนะครับแล้ว
ให้ไม่ได้ค่ะให้ไปแล้วค่ะ
ให้ไม่ได้ลูกก็ให้แล้วลูกก็ให้แล้วค่ะ
ให้แล้วนะคะวันหนึ่งให้วันหนึ่ง2 ครั้งนะคะให้อาหาร
อ๋ออ๋อนี่คือให้อาหารไปแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอาหารข้นจะให้วันหนึ่ง2 ครั้ง
อาหารที่ให้นี่เป็นอาหารอะไรครับผม
อาหารที่ผสมขึ้นมาเองอะค่ะ
อ๋อผสมกันขึ้นมาเองก็คือทำมาเองเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็คือซื้อวัตถุดิบจากข้างนอกแล้วก็มาผสม
อืม
มันจะประหยัดต้นทุนนะคะแทนที่ว่าจะซื้ออาหารสำเร็จ
อย่าง ถ้าสำเร็จนี่กระสอบหนึ่งก็ประมาณเท่าไหร่ได้ครับ
รูป ประมาณ ไม่แน่ใจว่า400 กว่าบาท
นี่นะคะทำไมเขาอยู่คนละทีกันนะคะ
เพราะเขาต้องแยกลูกถ้าเกิดลูกเพิ่งคลอดอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวตัวอื่นมันจะเหยียบเอาได้ลูก
อันนี้จะ
อ๋อนั่นเพิ่งคลอดก็สวยนะครับสองตัวนั้นเนาะ
แม่
อ๋อจะกลับบ้านแล้วเหรอ แล้วอย่างเวลาเขาจะ สมมติว่าเขาจะขายเนี่ยครับ เขาจะขายยังไงติดต่อตรงไหนครับผม
กิโลละ120บวกค่าสายพันธุ์750ค่ะแต่ถ้าเป็นแพะปลดแพะคัดออกนี้จะอยู่ที่กิโลละ120ไม่มีค่าสายพันธุ์ค่ะ
อืม แพะเหล่านี้ก็คือแม่มันใช่ไหมฮะ
ค่ะแม่พันธุ์หรือว่าแพะที่มีปัญหาค่ะคือไม่สมบูรณ์พันธุ์อะไรแบบเนี้ย มีความผิดปกติก็คือขายคัดออก
อ๋อ อ๋อ
ก็คือจะให้อาหารข้นจะแขวนใบไม้แล้วก็ให้หญ้า
อ๋อแล้วหญ้านี่เป็นหญ้าพันธุ์อะไรครับ
หญ้าซิกแนวค่ะ
ซิกเนี่ยอ๋อที่ปลูกอยู่เต็มหมดเลยเนี่ยนะครับผมอ๋อจะเป็นทุ่งหญ้าหมดเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วที่นี่มีคอกแพะกี่คอกครับผมตรงนี้
ข้อคือตอนนี้เขาลดเป้าอะค่ะมันก็จะเหลือแค่2 ข้อ
อ๋อทำไมถึงได้ลดลงครับ
ไม่ทราบเหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกันนะครับอันนี้นะ
ป้าเลยอะไปดิ
<laughs> ค่ะค่ะค่ะ
ที่อยู่ที่
อันนี้แต่ว่าก็อันนี้ก็เยอะอยู่นะก็พูดถึงเนาะฮะ80 กว่าตัวนี่ถือว่าเยอะนะครับ
80 กว่าตัวแล้วก็คอกนู้นรวมกันโครงการแพะปกติก็จะอยู่ที่ประมาณ180กว่าตัวแล้วก็แพะโครงการราชดำริก็จะอยู่ที่ประมาณ100กว่าตัวเกือบ200ตัว2โครงการก็จะอยู่ที่ประมาณ400กว่าตัว
อ๋อ อาจจะได้มีโครงการอื่นอีกเหรอครับในนี้
โครงการพระราชดำริค่ะในศูนย์นี้จะแบ่งเป็น2โครงการก็คือโครงการแพะปกติกับโครงการพระราชดำริ
อ๋อ พระราชดำริตรงนู้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ตรงนู้นก็คืออีก100 กว่าตัว
ค่ะ
อ๋อตรงนู้นเป็นพันธุ์อะไรครับตรงนู้น
พันธุ์เบอร์กับพันธุ์ลูกผสมจัมนาค่ะ
อ๋อจะมานาตัวสูงๆนะครับ
ค่ะยาวๆหัวดำตัวขาว
อ๋อ อ่าแบบนั้นเขาขายไหมแบบนั้นครับ
คือจะเป็นแพะพันธุ์กึ่งเนื้อกึ่งนม
อืม <laughs> อ๋อ
จะไปเลย
จะไปไหนลูกจะไปไหน
ไปกลับบ้าน
กะกะกะ อันนี้เรามาดูพ่อพันธุ์นะครับเรามาดูพ่อพันธุ์ นี่ฮะโอ้โหนี่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะอย่างพ่อพันธุ์ตัวนี้กี่กิโลได้ครับตัวนี้
70 กว่าโลค่ะ
70 กว่าโลก็ตัวใหญ่นะครับ อย่างตัวผู้คือกิโลละ120ก็คือมีค่าสายพันธุ์750
750เท่ากันหมดเลยค่ะทั้งตัวผู้แล้วก็ตัวเมีย
อ๋อ อ๋อแล้วอย่างเวลาเขาขายเนี่ยประมาณตัวนึงประมาณกี่กิโลได้ครับ
ก็ประมาณ20 กว่าโล
20 กว่าโล ก็เฉลี่ยแล้ว 3,000 กว่าบาทต่อตัว
3,000 กว่าบาทใช่ค่ะ
ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ
ค่ะราคาไม่แพงค่ะถ้าเปรียบเทียบกับตามท้องตลาด
ราคาไม่แพง ใช่ใช่ครับเพราะว่าถ้าเทียบกับท้องตลาดราคาจะไม่แพง อันนี้ก็จะเป็นกาแฟนี่ตัดหญ้านะครับเดี๋ยวเรามากับรถคันนี้นะครับเมื่อกี้
ตาเร็ว
น้องฟาเรียขึ้นรถเลยน้องฟาเรีย เราจะขึ้นรถคันนี้นะครับเดี๋ยวเราขึ้นรถคันนี้มาเร็วมา
เร็ว
นี่นะที่นี่เขาจะปลูกหญ้าไว้ให้นะครับสำหรับเกษตรกร ครับผม วันนี้ นายชิวชาโนก็จะมาให้ความรู้เรื่องแพะนะครับว่าแพะสามสายพันธุ์เนี่ยข้อดีของมันก็คือมันจะทำให้แพะเนี่ยออกลูกได้ดกแล้วก็ทนทานต่อการอยู่ในชีวิตบ้านเราอย่างพันธุ์บ่อมันจะเลี้ยงลูกช้าเลี้ยงลูกยาก
ป้าไป พัน คืออะไรอะคะ
แพะพันธุ์บ่อลูกมันจะเลี้ยงลูกยากมันจะออกลูกยากมีปัญหาหน่อยนึงเพราะฉะนั้นเป็นทางเลือกของคนเลี้ยงแพะธรรมดาครับ บ๊ายบายก่อนน้องบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายรถบ๊ายบาย เมื่อกี้ตอนเรามาตรงนี้วัวเยอะมากครับแต่ว่าไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้
วัวเยอะมากแต่ป๊าป๊าไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้อ่ะ
เสียดายมากครับวัวเป็นร้อยเลยครับเมื่อกี้ ไป พี่ฟิน
คะ
น้องฟาเรียมา
แม่ก็กลับตรงไหนอะค่ะ
อันนี้วันนี้เราก็คือมาดูแพะไว้นะครับเผื่อว่าเราจะได้จองแล้วไปเลี้ยงด้วยเนาะพวกกลับไปที่เมื่อกี้ลูก โอเคครับ บ๊ายบาย